เราจะมา recheck อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่จะแพ็คจัดส่งลูกค้า มาดูความเรียบร้อยโดยรอบก่อน พลาสติกกระดาษต่างๆ แกะออกได้หมดเลยครับ ตัวนี้แกะออกได้เลย หุ้มชิ้นงานเอาไว้ ตัวถาดอันนี้สูตรครับ เดี๋ยวจะใส่ไปไว้ในหม้อส่งไปกับเครื่องครับ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย มาดูการทำงานครับ มอเตอร์ทำงานได้สองระบบ ไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลย ปลั๊กสีดำ ส่วนแบตเตอรี่มีสายพ่วงตัวนี้ให้ครับ แดงขั้วบวกดำขั้วลบ ห้ามคีบสลับขั้วหรือว่าเสียบสลับขั้วสลับสีเด็ดขาด อันนี้เราใช้เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ไฟออก สิบสอง โวลต์เหมือนแบตเตอรี่ครับ เวลาใช้งานจริงๆก็คือเอาตัวที่คีบเนี่ยไปคีบที่ขั้วแบตได้เลยครับ แดงขั้วบวกดำขั้วลบ มาดูการทำงาน เคาะมาขวามือ อันนี้จะทำงานโดยใช้ระบบไฟบ้านครับ ไฟแสดงสถานะสีเขียว มากันก่อนรอบที่เหมาะสม ใบพัดกวนนิ่ง มอเตอร์สามารถปรับกดเร็วได้ ตรงกลางคือปิดครับ เคาะมาฝั่งนี้คือทำงานด้วยแบตเตอรี่ทำงานแล้ว การล้างทำความสะอาด ถอดสลักตัวนี้ออกครับ ดึงออกแยกชุดมอเตอร์ออก มอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ห้ามล้างน้ำครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟ รับประกันให้หนึ่งปี ถ้ามีปัญหาอะไรส่งมาเคลมได้เลยครับ ที่เหลือทั้งหมดล้างน้ำได้เลยครับ แผ่นปิดหัวเตาแก๊ส ปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำครับ เรียบๆแบบนี้ เดี๋ยวในคลิปจะมีบอกอีกทีนึงว่าแรงดันสูงแรงดันต่ำต่างกันยังไง ก่อนใช้งานดูคลิปกันก่อนนะครับ ช่องอากาศ ช่องนี้ต้องเปิดให้สุดครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้เห็นไหม สุดก็คือแบบนี้ เวลาใช้งานก็คือกด กดแล้วบิดธรรมดาได้เลยครับ ความแรงไฟในการใช้เน้นให้ไฟแรงเต็มก้นหม้อครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ โอเคครับ